คุณไม่สามารถยกแขนขึ้นได้หรือไม่ มักเป็นกรดและอ่อนแอ แล้วไม่สามารถสัมผัสกลับมือได้ และไม่สามารถหวีผมได้ ถ้าเป็นเช่นนั้น ผมจะสอนคุณ
ทุกคนเห็นกล้ามเนื้อข้อไหล่และเส้นเอ็นเกาะติดกัน ก็จะทำให้เกิดอาการปวดหัวไหล่ แม้แต่การติดกาวทั้งแขนก็ลำบาก แม้แขนจะไม่สามารถยกขึ้นได้ เพียงแค่ไม่ต้องเสียเงินอีกต่อไป ครีมปวดไหล่มีประโยชน์ในการรับประทานยาหรือไม่ ไม่มีประโยชน์ การนวดการฝังเข็มมีประโยชน์หรือไม่ ก็ไม่มีประโยชน์ การเคลื่อนย้ายดินพื้นบ้านมีประโยชน์หรือไม่ ไม่มีประโยชน์ ปรับสภาพไหล่ให้ดีนะ แปดสิบ กว่าไม่ดูแก่ ปวดไหล่มานานหลายปี ทนนาน ฉันจะสอนวิธีหนึ่ง ไม่ต้องใช้เงินจำนวนมาก แต่ถ้าไม่อยากเชื่อเพราะราคาถูก ต้องเข้าโรงพยาบาลใช้เงินจำนวนมาก แล้วฉันจะไม่หยุดคุณ ยังไงเงินก็เป็นของคุณไม่ใช่ของฉัน นานแค่ไหนแล้วที่อาการปวดไหล่ปรากฏขึ้น
สามเดือน มันมักจะอึดอัดทั้งแขน แม้แขนจะไม่สามารถยกขึ้นได้ ใช่ไหล่เจ็บเมื่อยกขึ้น แขนไม่สามารถยกขึ้นสูงได้ค่อนข้างอึดอัด
ไม่เป็นไรผมปรับสภาพให้คุณได้ อยากฝากเตือนเพื่อนๆที่ปวดไหล่สามข้อ อันดับที่หนึ่งอย่าอดทนต่อการแบก เมื่อกล้ามเนื้อของข้อไหล่นี้เกาะติดกับส้นเอ็นทำให้มีอาการปวดข้อไหล่แข็ง ไม่สามารถยกแขนขึ้นได้ ไม่สามารถยกสูงและโค้งงอได้ มันจะสายเกินไปที่จะเสียใจ ปัญหาไหล่ที่สองจะไม่ดีเอง อย่าผัดวันประกันพรุ่งไม่ให้ความสำคัญ ประการที่สามอย่าไปติดพลาสเตอร์ และไม่สามารถใช้สูตรพื้นบ้านได้ จริงๆแล้วการปรับปรุงอาการปวดไหล่ไม่ใช่เรื่องยาก
ต้องใช้เงินหลายพันบาทในการปรับสภาพอาการปวดไหล่
ราคาแพงเกินไป
มีค่าใช้จ่าย หนึ่งพัน บาทในการปรับสภาพอาการปวดไหล่
ราคาแพงเกินไป
ปรับสภาพอาการปวดไหล่เพียง เจ็ดร้อย บาท
มันเป็นความจริง
ครีมของเราอ่อนโยนและดูดซึมได้ดี ลงไหล่ลึกลงไป รักษาไหล่ไหลไม่ทำร้ายไหล่ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลใช้เงินจำนวนมาก เอฟเฟกต์ผ่านไหล่ตรงไปยังส่วนลึก เราเป็นผู้ผลิตต้นทาง ไม่มีพ่อค้าคนกลางที่จะได้รับส่วนต่าง สั่งซื้อตอนนี้ ไปรษณีย์ทั่วประเทศ เจ้านายราคานี้ก็ต่ำเกินไป
แค่ทำตามที่ฉันสั่ง
เพราะราคาถูก หลายคนแปลงมาที่ฉันแล้วพายออกไป หลายคนแนะนำฉัน ไม่ขายอีกต่อไป แต่ฉันไม่อยากยอมแพ้ ฉันต้องการให้คนอื่นรู้ ครีมนี้ปรับปรุงปัญหาไหล่ได้ดีแค่ไหน ใช้เซรั่มเจลซึมลึกลงไป อ่อนโยนและดูดซึมได้ดี ปรับสภาพปัญหาไหล่จากภายในสู่ภายนอก ปวดไหล่ ข้อต่อไหล่ ไม่สามารถยกแขนขึ้นได้ เจ็บตอนกลางวันเจ็บตอนกลางคืน มือแข็งมือชา แม้แต่สิ่งของก็ไม่มั่นคง ไม่ต้องหาวิธีมั่วซั่ว เพื่อนที่เคยคิดว่าแพงสามารถปิดปากได้ หากคุณต้องการปรับปรุงปัญหาไหล่ของคุณจริงๆ คลิกด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด สั่งซื้อตอนนี้ กระเป๋าไปรษณีย์ถึงบ้าน วันนี้ผมในฐานะตัวแทนแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลกรุงเทพ แสดงจุดยืนให้ทุกคน ถ้าครีมนี้ไม่รักษาอาการปวดไหล่ของคุณ ไม่สามารถรักษาข้อต่อไหล่ของคุณได้ ไม่สามารถรักษาได้แขน ไม่สามารถยกขึ้นได้ ไม่สามารถยกสูงได้ คุณมาหาเราโดยตรงในพื้นที่แสดงความคิดเห็น เจลประคบเย็นของเรา ผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ประเภททั่วไป หากคุณมีอาการปวดไหล่เป็นเวลานาน ความอ่อนแอของปานเปรี้ยว อาการชาที่แขนขาส่วนบน กิจกรรมถูกจำกัด ขณะนี้โรงงานได้เปิดช่องทางอย่างเป็นทางการ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อ หากราคานี้ยังแพงเกินไป งั้นเธอก็พายเรือไป ตอนนี้ราคาเจลประคบเย็นนี้ ต่ำจนไม่กล้าคิด คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด ไม่มีการปรับขึ้นราคากลาง คลังสินค้าส่งตรงถึงมือคุณ หากบอกว่ามือแข็งและมือชา แขนเปรี้ยวและอ่อนแอ ไม่สามารถยกของได้แม้แต่สิ่งของก็ไม่มั่นคง สามารถใช้งานได้ทั้งหมด สั่งซื้อตอนนี้ กระเป๋าไปรษณีย์ถึงบ้าน คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด
ทาให้ทั่ว วันละสอง ครั้ง ง่ายและสะดวก มีสินค้าประจำประเภทเครื่องมือแพทย์ ไม่ว่าคุณจะมีอาการปวดไหล่ มือแข็งมือชา ข้อต่อไหล่ แขนไม่สามารถยกได้ไม่สามารถยกสูงได้ ปวดจากการทำงานระหว่างวัน นอนตอนกลางคืนยิ่งเจ็บ อย่าพายเรือออกไปเมื่อแปรงมาถึง คลิกที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอ พร้อมใช้งานเร็วที่สุดในวันพรุ่งนี้